ในวันนี้กำลังพลกว่า สองแสน นายของกองทัพบกเปลี่ยนผู้บังคับบัญชาจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นพลเอกอุดมเดชสีตบุตรที่ยืนยันไม่มีแนวคิดรัฐประหารซ้อนพร้อมย้ำจะปกป้องสถาบันและเป็นฐานให้กับรัฐบาลเฉพาะกาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หนึ่งปีนับจากนี้อำนาจการบังคับบัญชากำลังพลกว่า สองแสน นายพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพบกจะขึ้นอยู่กับพลเอกอุดมเดช สีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่ที่รับช่วงดูแลกองทัพต่อจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งหลังจากนี้จะไปทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ขับเคลื่อนแก้ปัญหาประเทศอย่างเต็มตัว แม้พลเอกประยุทธ์และพลเอกอุดมเดชจะถูกหล่อหลอมมาจากกรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์หรือทหารเสือราชินีจนเติบโตมาอยู่ในตำแหน่งผู้บังคับการกรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์เช่นเดียวกันแต่เส้นทางสู่ตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกกลับแตกต่างกัน พลเอกประยุทธ์เป็นทหารเสือราชินีและยังได้ชื่อว่าเป็นทหารสายบุรพาพยัคฆ์ที่เคยผ่านตำแหน่งผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์คุมกำลังรบด้านตะวันออก แต่เส้นทางของพลเอกอุดมเดชกลับข้ามไปเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เก้าจังหวัดกาญจนบุรีคุมกำลังรบด้านตะวันตกจึงไม่ถือว่าเป็นสายบุรพาพยัคฆ์อย่างเต็มตัว แต่ดูเหมือนว่าจุดยืนที่เหมือนกันอย่างชัดเจนคือแนวนโยบายที่พลเอกอุดมเดชประกาศในวันแรกหลังการรับตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกคือการรักษาอธิปไตยดูแลความสงบเรียบร้อยและปกป้องสถาบันไว้ด้วยชีวิต
เพราะนั้นหน้าที่หลักของผมอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเรียนให้ทราบในวันนี้ก็คือกองทัพบกจะต้องพิทักษ์รักษาไว้แล้วก็เทิดทูนสถาบันด้วยชีวิต นะครับใครก็ตามที่ไม่เข้าใจเราพยายามทำเข้าใจแต่ถ้าท่านทำไม่ถูกต้องท่านล่วงละเมิดนะครับกองทัพบกก็คงยอมไม่ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นไปตามประชาชนส่วนใหญ่ที่รักเคารพท่าน ผู้สื่อข่าวทั้งหลายที่นั่งอยู่ณที่นี้คงความคิดเช่นเดียวกับผมทุกคนรักพระเจ้าอยู่หัว นะครับแล้วและเราก็เทิดทูนท่านทุกคนรักสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ต้องช่วยกันนี่ก็คือหน้าที่ของกองทัพบกที่ต้องทำต่อไปนะครับ
เป็นที่สังเกตว่าก่อนหน้านี้พลเอกอุดมเดชในฐานะรองผู้บัญชาการทหารบกถูกวางตัวในตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกแม้จะมีชื่อของพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาเป็นคู่ชิงแต่พลเอกอุดมเดชก็ได้รับมอบหมายงานสำคัญในหลายด้านที่ส่งสัญญาณเตรียมพร้อมขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของกองทัพบกในวันนี้รวมถึงการทำหน้าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมจึงนับเป็นการปูทางดูแลงานด้านความมั่นคงให้อย่างเด่นชัด สอดคล้องกับจังหวะเวลาที่คสช.เตรียมลดบทบาทตัวเองลงเหลืองานด้านรักษาความสงบเรียบร้อยโดยกองทัพจะเป็นกลไกหลักและเป็นฐานให้กับรัฐบาลในช่วงเวลาสำคัญของการเดินหน้างานปฏิรูปและแก้ไขปัญหาประเทศในหลายมิติ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่พลเอกประยุทธ์ต้องการบุคคลที่ไว้วางใจไว้รอบกายเพราะอำนาจสั่งการกำลังพลในกองทัพบกเหมือนที่เคยนำกำลังเข้าควบคุมการบริหารประเทศ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาถือว่าได้สิ้นสุดลงแล้ว สถานะของพลเอกประยุทธ์ในการควบคุมบังคับบัญชากองทัพได้เปลี่ยนไปแล้วในวันนี้ตามวาระการรับราชการขณะที่ภาระหน้าที่สำคัญกลับเพิ่มมากขึ้นจากเดิมนับจากนี้ แต่นี่คือเส้นทางที่พลเอกประยุทธ์ได้เลือกแล้วพร้อมกับเลือกบุคคลที่ไว้วางใจมาร่วมงานในเส้นทางที่อาจจะไม่ราบรื่นนักและจำกัดด้วยเงื่อนไขของเวลา